เฮ้ยแกทำแล้วนะ ผมว่านะที่เขาทำแบบนี้เขาต้องการปล้นคุณแน่เลย
จริงเหรอคะ
จริงสิครับแถวเนี้ยโจรชุกชุมมาก
ฮัลโหลค่ะ ค่ะค่ะ คือพอดีว่า ฉันมีปัญหานิดหน่อยนะคะ แต่เดี๋ยวยังไงฉันจะรีบไปถึงที่นัดหมายให้เร็วที่สุดนะคะ อ๋อ ค่ะค่ะ อ้าวเฮ้ยรถฉัน
เฮ้ยแกทำแล้วนะ คุณครับ คุณเป็นไรไหมครับ ผมว่านะที่เขาทำแบบนี้เขาต้องการปล้นคุณแน่เลย
จริงเหรอคะ
จริงสิครับแถวเนี้ยโจรชุกชุมมากว่าแต่คุณพอจะมีอะไรมาทำความสะอาดกระจกคุณไหมครับ
ฉันมีอยู่แค่นี้แหละค่ะ
แค่นี้ก็ได้แล้วครับ
คุณคะฉันขอตัวแป๊บนึงนะคะ
ครับ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะค่ะ คือพอดีว่า ฉันมีปัญหานิดหน่อยนะคะ แต่เดี๋ยวยังไงฉันจะรีบไปถึงที่นัดหมายให้เร็วที่สุดนะคะ อ๋อ ค่ะค่ะ อ้าวเฮ้ยรถฉัน เฮ้ยเอารถฉันคืนมานะเว้ยตูดโถ่เว้ย คุณตำรวจคุณตำรวจคะทางนี้ค่ะ ผู้ชายคนนั้นน่ะมันขโมยรถฉันไปค่ะ นู่นค่ะ
หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
คุณตำรวจครับ ช่วยผมเปิดท้ายกระโปรงนิดหน่อยครับผมว่า มีเรื่องเข้าใจผิดครับ
แกรีบยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้นะ เร็ว
ช่วยผมเปิดท้ายกระโปรงรถหน่อยครับ
แกอย่าให้ฉันต้องพูดอีกทีนะ ฉันบอกว่าให้หุบปากไปซะ แล้วเดินตามฉันมาทางนี้
คุณตำรวจครับ มันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับผมไม่ได้
ฉันบอกให้หุบปากไง ไป คุกเข่าลง คุกเข่ารอฉันตรงนี้นะ แล้วอย่าคิดทำอะไรตุกติกแล้วอย่าคิดทำอะไรโง่ๆเด็ดขาด นี่ครับกุญแจรถคุณ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณตำรวจไอ้ชั่วนั่นน่ะมันขโมยรถฉันไปดีนะที่มันไปได้ไม่ไกลอ่ะ
คุณตำรวจครับ ผมขอร้องเลยครับ คุณช่วยฟังผมอธิบายก่อนนะครับ
ฉันบอกให้แกหุบปากไปเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิง คือ ผมขอเวลาคุณสักครู่นะครับ
เออ ฉันไม่มีเวลาจริงๆค่ะแต่ฉันขอบคุณมากนะคะที่คุณตำรวจช่วยฉันไว้อะ
แต่ว่าผมขอเวลาคุณแค่แป๊บเดียวจริงๆนะครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ ฉันต้องรีบไปแล้วจริงๆ
แต่ว่าผมแค่ต้องการให้คุณน่ะ ไปบันทึกคำให้การก็เท่านั้นเองนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร คือ ฉันต้องขอตัวแล้วนะคะ ฉันไม่มีเวลาแล้วค่ะ
เฮ้ยคุณครับคุณ เฮ้ย คุณ นี่คุณทำอะไรลงไปอ่ะ คุณ ครับ คุณ เป็นอะไรไหมครับ คุณ นี่คุณครับ
ช่วย เปิด กระโปรงท้ายรถหน่อยครับ
คุณพูดอะไรครับผมฟังไม่เข้าใจอ่ะ คุณครับ คุณช่วยดับเครื่องรถแล้วลงจากรถมาเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
โอ๊ย
คุณครับ นี่คุณ ตอนนี้คุณเจอปัญหาจริงๆแล้วนะครับ
คุณตำรวจหมายถึงปัญหาอะไรเหรอคะ คุณก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้เขาวิ่งตัดรถฉันเองอะ แล้วอีกอย่างเขาก็เป็นโจรที่ขโมยรถของฉันมา ฉันไม่อยากเสียเวลาละ ฉันไปละ เชิญคุณตำรวจจัดการกับเขาเองแล้วกันนะคะ
นี่ คุณจะไปไหนครับ เอากุญแจมาให้ผมเดี๋ยวนี้นะ
โอ๊ย นี่คุณตำรวจ อย่ามายุ่งกับกุญแจรถของฉันได้ไหม คุณมันก็แค่ข้าราชการชั้นต่ำอะอย่ามาทำแบบนี้กับฉัน คุณไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใคร
คุณ นี่คุณครับ
ช่วย เปิด กระโปรงท้ายรถหน่อยครับ
นี่คุณครับ คุณช่วยเปิดกระโปรงท้ายรถให้ผมดูหน่อยได้ไหม
ไม่ ฉันจะไม่เปิดอะไรให้คุณดูทั้งนั้น จนกว่าคุณจะออกหมายสั่ง แต่ฉันคิดว่า คุณไม่น่าจะทำได้หรอกนะ ฉันไปละ
ไม่ได้ครับ คุณจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
นี่ฉันเตือนคุณแล้วนะ คุณคงไม่รู้สินะ ว่ากำลังเล่นอยู่กับใคร คราวนี้คุณถูกไล่ออกแน่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าหลานแพทช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ช่วงนี้หนูรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยอะค่ะ มีตำรวจนายหนึ่งที่อยู่ในสังกัดของลุงอะ เขา พยายามจะรีดเงินของหนู
ว่าอะไรนะ ใครมันกล้าทำแบบนั้น ลุงขอคุยกับมันหน่อย
สวัสดีครับผู้กองตี
นี่แกทำบ้าอะไรแกอยู่วะ
ผมก็แค่ทำตามหน้าที่ของผมครับคือว่า
แกไม่ต้องพูดมากเลย บอกชื่อนามสกุลของแกมาเดี๋ยวนี้
ผมร้อยตำรวจโทชนาทิพย์ยอดจันดีครับ
หนูแพท เอาเป็นว่าเดี๋ยวลุงเนี่ยจะไปหาหนูนะ ตอนนี้หนูแพทอยู่ที่ไหน
หนูอยู่แถวถนนสามโคกค่ะ
โอเค เดี๋ยวลุงจะรีบไป ส่วนแก
โอ๊ย แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ ไอ้ตำรวจบ้าเอ้ยถอยไปไกลเลยนะ
นี่คุณ เอากุญแจให้ผมเดี๋ยวนี้นะครับ
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน อีไอ้คนน่ารังเกียจ คอยดูนะ ถ้าลุงผู้กองตีมาถึงนี้เมื่อไหร่ แกโดนทำโทษแน่ๆ
แต่ผมแค่ต้องการแค่กุญแจรถของคุณนะครับ
โอ๊ย
คุณ
แกจะทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ โอ๊ยปล่อยดิวะโอ๊ย แกทำบ้าอะไรของแกฮะ ไอ้ข้าราชการต้อยต่ำเอ้ย
นี่คุณอย่ามาพูดจาดูถูกเจ้าพนักงานแบบนี้นะครับแล้วก็ช่วยสงบสติของคุณลงด้วย แล้วคุณก็ช่วยอยู่นิ่งๆด้วยนะครับ
โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แกเกิดบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ย หนูแพท เป็นอะไรไหม
หนูไม่เป็นไรค่ะ
ผู้กองครับผมแค่ต้องการให้คุณเขาอะ
แกเงียบไปเลย แกรู้ไหม ว่าแกกำลังลองดีอยู่กับใคร แล้วแกรู้ไหม ว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใคร เขาเป็นคนในครอบครัวของฉัน
ผมขอโทษครับผมไม่รู้
แกไม่ต้องมาขอโทษ ฉันจะบอกแกให้นะ ฉันไม่อยากฟังคำแก้ตัวอะไรของแกทั้งนั้นฉันไม่อยากฟัง และฉันเนี่ย จะสั่งสอนให้แกรู้จักเคารพผู้หญิง เอางี้ แกเอามือประสานไว้บนหัว ฉันบอกให้แกเอามือประสานไว้บนหัวไง มา
เฮ้ยหนู หนู หนูหนูปลอดภัยแล้วนะ
ค่ะ
ลุงตีคะ หนูอธิบายได้นะคะ คือเรื่องนี้
แพท เธอไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วตอนนี้ เธอเก็บคำแก้ตัวของเธอไว้ไปอธิบายให้ลุงฟังที่โรงพักก็แล้วกัน
ไม่นะคะลุง
เธอถูกจับแล้วแพท
ไม่
เฮ้
ลุงปล่อยหนูนะคะ
หุบปาก
ลุงปล่อยหนูนะลุงคะ
ไป
เอ้ยลุงตีครับฟังหนูก่อนลุง
แม่คะ
ชีต้าลูกไปอยู่ไหนมา แม่ตามหาลูกแทบแย่
คุณเป็นแม่ของเด็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราพลัดหลงกันตอนที่อยู่ในตลาด พอฉันรู้ตัวอีกที ลูกฉันก็หายไปแล้ว ฉันกำลังจะไปแจ้งความ แต่ดีที่มาเจอที่นี่ซะก่อน ฉันขอบคุณคุณตำรวจมากเลยนะคะ
ครับ คุณไม่ต้องมาขอบคุณผมหรอกครับ คนที่คุณควรขอบคุณนะ
ใครคะ
เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาครับ
ค่ะ ชีต้า แม่ดีใจจังเลยที่หนูปลอดภัย
คุณครับคุณทำใจดีๆมานะ เดี๋ยวผมเรียกรถพยาบาลให้ว.1เรียกว.2รบกวนติดต่อรถพยาบาลมารับผู้บาดเจ็บแถวถนนสามโคกโดยด่วนเลยนะครับ คุณครับ คุณช่วยเด็กไว้ได้แล้วนะครับ คุณช่วยเด็กไว้ได้แล้ว